ทำงานมานานเลย
5 ปีครับผม
พี่ทำงานกะอะไรครับ
ทำงานครับรถตักเป็นประเภทดันกระดาษ
ทำงานวันละกี่ชั่วโมง
งาน 8 ชั่วโมง 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ถ้าทำงานจริงๆ เครื่องสตาร์ทก็น่าจะไม่เกิน 6 ชั่วโมงครับผม แล้วแต่ปริมาณกระดาษ
แล้วขับคันนี้นานไหม SD 200
ขับได้ร่วมเกือบปีแล้วครับ
แล้ว SD 200ที่พี่ขับมาเป็นยังไงบ้างครับ
ดีถือว่าดีครับ
พี่บอกว่าดีเนี่ยมันดีในเรื่องไหน
control ทันสมัยดี
เรื่อง
แตกต่างจากบางรุ่น บางรุ่นอาจจะมี 2 control ซึ่งทำงานยาก แต่รุ่นนี้มี control เดียวควบคุมง่าย
ปัญหาของตัวรถมันจุกจิกไหมครับ
ปัญหาไม่ค่อยมีจุกจิกนะครับ ตั้งแต่ขับมา ดูแลดีมากครับ ดูแลดี ดีมากเลย
มาแล้วเขามีโทรแจ้ง
มีโทรแจ้งก่อนครับ ต้องโทรแจ้งเข้ามาก่อน
แล้วการทำงานเขาดีนี่คือ เขาเก็บความสะอาดเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
เก็บเรียบร้อยดีมากครับ